การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เตรียมนำระบบไมโครกริดติดตั้งบนเกาะสมุยเพื่อพลังงานสีเขียว เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 ณ ห้องประชุมเพชรสมุย นายทรงวุฒิขันดี ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เปิดรับฟังความคิดเห็น พร้อมประชาสัมพันธ์ โครงการพัฒนาระบบไมโครกริด โดยมีนายสุธรรมสามทอง รักษาการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วย ดร.ธนาคมรื่นพาณิชย์ ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย และสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ประธานคณะกรรมการชุมชน ได้ร่วมรับฟังความคิดเห็น โครงการพัฒนาระบบไมโครกริดพื้นที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้สืบเนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เล็งเห็นศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ จึงได้มีแผนงานที่จะดำเนินการติดตั้งระบบไมโครกริดและติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าแบบทุ่นลอยน้ำ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เกาะสมุย สามารถติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปซึ่งผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานสะอาดในการที่จะนำมาใช้เอง การนำระบบไมโครกริดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาดำเนินการติดตั้งบนเกาะสมุย จะมีการดำเนินโครงการออกเป็น 2 ระยะ ในระยะแรกจะดำเนินการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์ไว้บนทุ่นลอยน้ำบริเวณพรุกระจูด เพื่อหาข้อที่ต้องปรับปรุงก่อนที่จะขยายพื้นที่ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในจุดอื่นที่มีความเหมาะสมต่อไป ซึ่งพลังงานที่ได้จะเป็นพลังงานสะอาดทำให้เกิดความสมดุลกับความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าของเกาะสมุย และผลักดันให้เกาะสมุยเป็นสมุยกรีนไอแลนด์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้ริเริ่มโครงการพัฒนาระบบไมโครกริดในพื้นที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีขอบเขตงานดังนี้ ระยะที่ 1 จะเริ่มดำเนินการที่พรุกระจูด ที่มีศักยภาพสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าขนาด 4.6 เมกะวัตต์ พร้อมกับติดตั้งระบบไมโครกริดเพื่อช่วยในการบริหารจัดการระบบผลิต ระบบการจำหน่ายกระแสไฟฟ้า เพื่อให้เกิดความสมดุลกับความต้องการใช้ไฟฟ้าของเกาะสมุย ส่วนระยะที่ 2 ขยายผลการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าแสงอาทิตย์ แบบทุ่นลอยน้ำในพื้นที่พรุหน้าเมือง พรุเฉวง เพื่อเชื่อมต่อกับระบบไมโครกริดซึ่งจะทำให้เกาะสมุยมีความมั่นคงทางกระแสไฟฟ้า และส่งผลดีกับผู้ใช้ไฟทั้งชาวบ้าน ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจโรงแรมของเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย